ร้อยแต่เขาไป
โอ้ยเลี้ยงนานยังนี่
โอ้10 กว่าปีครับเอ้ยมันไปครบแล้ว
ไอ้ยา ไปเอามาแต่น้อยนี่
เลี้ยงแต่ตัวตอนนี้ครับ ตัวยืดตัวเยอะอยู่แต่นี่ไม่ค่อยลงไอ้ไม่ค่อยขึ้น นานๆขึ้นที เฮ้ยได้เยอะ
ยกไม่ค่อยรถนะ
เฮ้ย คอยคอยคอยแป๊บ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวต่อไปหรอก
เดี๋ยว มันเชื้อไงครับมันเชื้อไง
อยู่ไหนดูละ
ลุกไปตัวนู้นตัวครบไปเลยลงไปตรงนู้นตัวนู้นครบไปเลย มันไม่โกงแล้วครับ
อืม
เปิดครบก่อนนะลงไปจ้า
น่าได้รู้น่าได้รู้
ครับมันส่วนมากมันนี่มาอยู่นี่
อ๋อครับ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 
นี่มันแยกกับตัวนี้ตัวย่อย ในนี้ตัวย่อยอยู่ นี่ไงวน
เลี้ยงพับน้ำมันเลี้ยงแมว
นี่ถ้าว่าทำอะไรมันครบบ้านรู้เป็นลูกนู่นไหนเนี่ยครับแค่ว่าต้องไปตู้นี้เลยก็ได้ครับ
โอ้ โอ้ครับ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  นี่ตอนเลยเหรอ
ต้นคลุม
อืม
ถ้าคนโบราณ
คลุม
โอ้เหนียวมากนี่ใบมัน
หอเนี่ยไรได้ถ้าคนโบราณจะถือกันว่าออกเป็นกรองให้ไว้
อืม
ใจกาลังบานได้แบบนี้
ครับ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 
ลักษณะเดียวกับขนุน
อืม นี่มัน เหมือนหัวผ้าอะไรแบบนั้นเลยนะบอยหรือว่า
มันคลานต้นคลานต้นคลานเหมาเอาพันไปรู้มันอยู่บนเขานะเนี่ยมันอยู่ที่ไม่ใช่ที่น้ำแล้วเลย
อ๋อ ครับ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 
เอาลูกไปนู้น มันงานมันช่วยดีไม้มันช่วย
อืมไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูดิ
หายไปแล้ว
นี่ออกน้ำ นี่ตันแฟบโอ้เรฟู ลูก
อ๋อนะบอย
แม่ยายว่าตึง
เรียนมัดต้องเฟสอยู่เลยนะ
แฟบได้เก่งเก่งแล้ว
เอาได้เก่งบ่ได้เก่งนะ
ครับอยู่ปืนนี่กอกน้ำ
วันนั้นตอมตีไอ้วันผมตอมตีครับ
ตำตีปลาช้อนยา
ครับครับ
นี่ไงตันแฟบ แต่ตันจิกตันเวนดง ลูกเวนเอา
ครับผมว่านะผมไม่ค่อยจะ
ยอมทุเรียนลังกาครับโอ้
ครับครับครับ
บอกว่าผมยอมทุเรียนลังกาครับแต่ว่าอยากให้ต้นไม้ไอ้มันเกิน
ครับ
นี่กองน้ำนี่ช่วยลีลามันช่วย
นะ บอกน้ำ
ครับ